กินไข่ผำแล้วดีจริงไหม แล้วสะอาดพอหรือเปล่า คำถามที่หลายคนสงสัย DDwolffiafarm ตอบให้ ไข่ผำคืออะไร ไข่ผำหรือ Wolffia เป็นพืชน้ำจิ๋วที่สุดในโลก แต่สารอาหารไม่จิ๋วเลย มีทั้งโปรตีนสูง วิตามิน B12 และกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ไข่ผำกินแล้วปลอดภัยไหม ที่ DDwolffiafarm เราเลี้ยงในระบบกึ่งปิด ใช้น้ำประปา และปุ๋ยสูตรพิเศษจากสถาบันวิจัยของมหาวิทยาลัย จึงไม่มีกลิ่นดิน กลิ่นโคลน ไม่มีพืชชนิดอื่น หรือเศษสิ่งสกปรกปนเปื้อน สะอาด 100% ปลอดภัยแน่นอน รสชาติเป็นยังไง ไข่ผำสด ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว รสจืด กินง่าย ใส่ในอาหารได้ทุกชนิด ส่วนไข่ผำผง จะชงดื่มเหมือนชาเขียว หรือใส่น้ำผลไม้ก็อร่อย เหมาะกับสายคลีน สาย plant-based วีแกน คนแพ้โปรตีนสัตว์ ผู้สูงอายุที่เคี้ยวยากและย่อยยาก ผู้ป่วยมะเร็ง ที่หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ ลองเปิดใจให้superfood จิ๋วนี้ดู คุณอาจติดใจ